มันหาอะไรกินในนั้นอ่ะอ้วน หาอะไรกินอ่ะลูก ฮะหาแมงเหรอ ฮะหาแมงเหรอ หนูหาแมงเหรอลูก หาแมงเหรอกินถั่วไหมเดี๋ยวซื้อถั่วให้ ไปละ ไปไหนละไปละไปโน่นละ น่าสงสารจังเลยน่ารักจังเลย ไปโน่นละไปโน่นละ ไปโน่นละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนอะไปโน่นละ น่าจะหาของกินเนาะ ไปโน่นละไปไหนแล้วเนี่ย นั่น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 กระโดดขึ้นไปโน่นละ หาของกิน อะไรวะ หายไปไหนละ หายไปแล้ว